ผ้ามัดย้อม ย้อมได้เหรอคะ
อยากมาย้อมไหม
อยาก อันนี้อันนี้คือเป็นอะไรคะ
ขี้เถ้า
ขี้เถ้าเหรอคะ ขี้เถ้าพื้นดินเหรอคะ ขี้เถ้า
เถ้า ดังไฟ
ขี้เถ้าดังไฟ อ๋อเป็นขี้เถ้าเฉพาะใช่ไหมคะ แล้วก็คือเราก็ใส่น้ำ
จะเป็นการกัดสีช่วยในการกัด
ยังไงนะคะ
ช่วยในการกัดสี
กัดสี อ๋อแต่ว่า เรามีสีตั้งหากเหรอคะ
ใช่ใช้สีธรรมใช้สีธรรมชาติด้วยแล้วก็ใช้ ใช้ขี้เถ้าผสมด้วย
ใช้สีธรรมชาติแล้ว อ๋อ นี่คือผ้าดิบนี้เลย แล้วเราก็ตัดวัดเอาใช่ไหมคะ เป็นผ้าผืนใหญ่ๆ
ค่ะถ้าผืนใหญ่ๆนี่ทำแล้วก็ จะได้เอา
เอาไปย้อม ย้อมก็จะเป็นผ้าอย่างนี้แล้วก็ไปปักต่อเพิ่ม
ค่ะ ค่ะเป็นผ้าอย่างนี้ตัวสีดำนี่จะเป็นสีขาวนี่ แล้วช่วงที่ขี้ผึ้งอยู่นี่จะเป็นสีขาว
อ๋อ อืม โอ้ทำเป็นเดือนเลย ตกผืนละประมาณหนึ่งพันบาท ยาก ยากเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่า เพราะว่าเหมือน
ดูลูกดูลูกของป้าเนี่ยทุกคนเนี่ยที่ถ่ายรูปแล้วก็ที่ขายของเนี่ยยังทำไม่เป็นทุกคนเลย
ทำเป็นหมดเลยนะคะ จริงเหรอคะเคยทำไหมคะ ยังไม่เคยเหรอคะ
ทำได้สองตี
ฮะ
ง่ายๆอ่ะ
ไม่ใช่ต้องใช้ด้านนี้
อ้าวอ๋อ อย่างนี้ใช่ เริ่มคล่องแล้ว ใช่ไหมคะ
ต้องจุ่ม
อืม
น้ำหน่อย
เธอรู้ไหมผืนเนี่ยทั้งหมด ทั้งหมดพันเดียว แต่ว่าถ้าทำอย่างเนี้ย ห้าวันในการวาด แล้วก็ ต้องเอาไปย้อมอีกใช่ไหมคะย้อมย้อมนี่แป๊บเดียวย้อมนี่นานไหมคะ
ย้อมย้อมอย่างนี้ประมาณ ยี่สิบ
ยี่สิบวัน ตากอะเหรอคะ
ย้อมแล้วก็ไปตากแห้งแล้วก็มาย้อมอีกจนกว่าผ้ามันจะได้เราก็ให้เทียนตัวเนี้ยหลุดออก
ย้อมใหม่
อ๋อมี mark ไว้
ใช่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีขาวไงที่เราแต้มมันจะเป็นสี อย่างที่แม่ใส่กระโปรงให้ไง
อ๋อ อ๋อสีดำๆนี้จะกลาย
ใช่
สีดำๆนี้จะกลายเป็นสีขาว
ใช่
เพราะว่าเทียนมันกันหมึกไว้ไงใช่ไหม
อ๋อ
กันผ้าเอาไว้ไง
กันที่ย้อม กันสีที่ย้อม
เพิ่งรู้
กว่าจะได้เนี่ย
อ๋อ